วันนี้จะมาแจกตัวเบนลอดกันนะคะทุกคน เนื่องจากเราไม่เล่นเบนลอดแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เลยเอามาแจก เดี๋ยวจะพาไปดูตัวเบนลอดที่จะแจกนะคะทุกคน ซึ่งในการแจกนะคะ เราจะใช้วงล้อเป็นการสุ่มชื่อนะคะ ให้ทุกคนกดติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อ Roblox ของตัวเองมาได้เลยค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าใครได้เนี่ย เขาจะตอบกลับคอมเมนต์โอ๊ย เขาจะตอบกลับคอมเมนต์ เขาจะตอบกลับคอมเมนต์ไปนะคะ ต่อมานะคะทุกคนเราก็จะให้ดูตัวเบนลอดที่เราจะแจกแล้วก็ให้ทุกคนทำกิจกรรมกันนะคะ แต่เราก็สงสัยนะคะทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยเบนลอดยังฮิตอยู่ไหม เพราะว่า feed เบนลอดเนี่ยแต่ก่อนเยอะมาก ก็ข้างบนนะคะก็มีแต่ตัวราคาใช้ได้นะคะ ทุกคนตัวนี้ก็ ห้า ล้านนะคะ ตัวนี้ก็ ยี่สิบสี่ ล้านนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไว้ปล่อยตอนท้ายๆเลยนะคะ เป็นตัว Wi-Fi นะคะ คือเราไม่รู้ว่าทุกตัวที่เราจะแจกเนี่ย มันจะมีคนอยากได้หรือเปล่าแต่เราก็อยากแจกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็ขอให้มีคนเล่นกิจกรรมเขาเยอะๆนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ